คำโบราณแต่เก่าเข่าผู้เฒ่าเก่าเฮาอีสาน เพิ่นว่าการเป็นไส้เป็นคนได้แห่ตนสามครั้ง พอได้หาแนวอ่างให้สาวนางเอาเป็นครู ตามฮีตข้องของพ่อตู่เพิ่นขานไว้ให้แห่ไส้ นาคเอ๋ย เจ้ามาขึ้นคุณคำแท่นอกคำลูกหลาพอนำห้อยนอพระพุทธเจ้าเอาคุณผ่านมายกย่อ กุศลหลายคักกระดอแท่นคุณพ่อผู้บิดา เทิงมารดาตายายผู้ใส่ใจดูแลเจ้า ให้เจ้าเอาใจตั้งทางธรรมมานำสู่เด้อคำเด้อตอบแทนคุณผู้เพิ่นเลี้ยงแรงเศร้าให้หมันเพียร ให้หำเยียนเอาถอนคำสอนพุทโธกล่าวยางน้ำห้อยพระพุทธเจ้ากุศลที่เข้ามาสู่ขิ้งซะแล้วนาคเอ๋ย
ไปเถ่ายางเร็ว
ครับพี่น้องครับวันนี้แม่เอ็มอ่อนพร้อมด้วยผสมทวินได้จัดงานบวชลูกไส้หลานนั่นคือบวชนาคเติ้ลพี่น้องครับผู้ใดมีหมอนมีการมีซ่องเสด็จห้องกองบุญกองบวชกับทางคณะเจ้าภาพในสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตกลับเรียนเชิญกันแล้วกันครับหลังจากนั้นแล้วกินข้าวกินปลาน้ำกันสกินได้พี่น้องเด้อแล้วก็สิทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคสู่ขวัญนาคแล้วแล้วก็สิได้เฮนาคไปบวชอยู่วัดบ้านของเฮาเอาเรียนเชิญพระพามนนท์ชัยนันท์ในทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคในสำหรับช่วงนี้ครับ
อ่ะคือสิเพียบพร้อมแล้วเราวันนี้จะได้เข้าไปที่บายสีสู่ขวัญเด้อ
อ่ะ วันที่บวชหนูไม่ได้อยู่ขอถวายทานก่อนได้ไหมคะ
เอ้า เป็นผู้สาวหน้าคือบ่ไป
โอ้ยหลานที่ถวายท่าน
ฮะ
ธุระ
ฮะ
ลูกไผ่ปฏิธุระเลยที่บ่ได้มา
เอ้าติดธุระหยังอีก
ใช่ค่ะ
ไปถวายท่าน
รักจ๊อบใจเกินร้อยค่ะ
เฮ้ย ไม่รู้เหรอไปเร็ว
เอาเร็วๆถวายทานลูกเขาจะได้สุข
อ่ะ อ่ะผ้าลูกผ้าเต่าผ้าทุกคนถวายเนาะกล่าวคำถวายนำเอาพนมมือขึ้นเร็ว
โอ้ย พูดเบาๆ
มันอยู่ไกลวัดไงกลัวหลวงพ่อไม่ได้ยิน
ใจเกินร้อยที่มึงจะไปเพราะเขาให้ระบบเงินเดือนใช่ไหม
เออเฮ้ย
กูไม่รู้กูแต่แต่กูได้ยินมาว่าเปลี่ยนรถบัสแอร์ใหม่ทั้งหมดเลยนะ
ว้าว เอิ้นด้วยนะ
อีห่า
วงเราก็ปรึกษากันแล้ว
ปรึกษาว่าจะติดรถบัส
ไม่จะซื้อรถห้องน้ำใหม่สองคัน
ตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะคะโอเคค่ะ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ข้าขอตั้งจิตอุทิศผล
ข้าขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้ขอให้ได้แก่ตัวฉัน
บุญกุศลนี้ขอให้ได้แก่ตัวฉัน
ส่วนบิดามารดาช่างแม่มัน บุญกุศลส่วนนี้นั้นเป็นของฉันคนเดียวสาธุสาธุมายังพันเตบักคุยุมาตำของภูเขา
อธิษฐานเห็นแก่ตัวแต่เร็วๆเอาสู้พระพรามสู้
พระพราม
ว่าไง
กินเลี้ยงไหม
วันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบสาม
ไปสิ
ได้ยินโต๊ะคณะอื่นเขาเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ
เอาวงเราล่ะ
เงียนบักเขียค่ะ
ตัวจีนบ่มีเงี้ยบักเขียอีห่า ได้กินขั้วตัวนั้น
อ่ะสู้เลยค่ะ
โอ้ยกูบ่ได้เลี้ยงน้ำหมูดอกเด้อมื้อนั้น
อ่ะตั้งจิตตั้งใจ สีสีสีทีพาพรบวรแวนวิเศษอาดิเลเตโชชัยยาตูภามังชัยยามังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้วถ้าขวัญแก้วโยกย่อมาพร้อมทั้งเสนาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์ผู้แดโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพร่ำพร้อมเอิ่นเอาขวัญเจ้านาคเจ้าจังได้พัดพากออกจากห้องเคหาจังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดใน พระศาสนา ขวัญขาก็ให้มาลีลาลาลีลาลาว่ามายื้อขวัญเนื้อ
เอาสู่ขวัญนาคกันแล้วบัดนี้จะได้แห่นาคไปบวชพี่น้องครับ รวมสืบสานประเพณีบุญบวชนาค ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับพร้อมด้วยพระเอกคำแพงและคำผู้พาพี่น้องมวลซื่นเอาบุญบวชนาคในช่วงนี้ครับ
ลูกบอลเด้อ
เสียงกองยาวระดังตุ้มเปิดเปิด
ตุ้มเปิดเปิงแล้วตุ้มเปิดตุ้มเปิด
เสียงของแห่ขบวนชวนเลื่อนเลย ตุ้มเปิดเปิดละถึงกองถึง ยาว คนถือมอนคงเป็นบางอ่อนยางออกหน้าเป็นบุญคักเดือลาในนาวาที่เจ้าสาวแม่ถือผ้าไหมเดินนำขบวนกองยาวพี่น้องหมู่เฮาหอบถึงขวัญสังนาก่อนละพี่น้องหมู่เฮาหอบถึงขวัญสังนา ก่อนละ ไอ้บวชเป็นพระจะได้มองหาเด้อแฟนขอบวชทดแทนคุณบิดามารดาสามเดือนเนางไม่ค่อยทางไอ้จะกลับมา กอดหมอนตั้งหน้าแทนไอไปก่อนคนดีกอดหมอนตั้งหน้าแทนไอไปก่อนคน ดี ฟอนงามๆพี่น้องฟอนงามๆ บัดนี้ อายสิขอกล่าวเอาฟังเดือสานาที่สั่งอยากมานั่งไก่ไก่ฟังความอายสีสั่งความ หากให้ไปอยู่กำเอาโอปธรรมเป็นที่เพิงให้บุญเถิงแก่เจ้าข้าพาเข้ามาส่งทาง เรื่องของสองเขานั้นจังคืออ่านมือกินดอกแก่เจ้าของของชายออกพรรษา จังมา เว้า เอาบัดนี้พาพี่น้องไปแห่นาคเด้อ
วันนี้ระเบียบวาทะศิลป์พาพี่น้องร่วมสืบสานประเพณีการแห่นาคโหดของพี่น้องชาวบ้านโนนสนามอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานเป็นร้อยกว่าปีแล้วพี่น้องครับ ตามความเสื่อที่ว่าเพื่อเป็นการฝึกความอดทนความทุกข์ทรมานของเจ้านาคก่อนที่สิมีการเข้าบวชเปรียบเสมือนกับคุณมารดา ที่ได้ทุกข์ทนทรมานอุ้มท้องมาเก้าเดือนมาสั่นพี่น้องนี่คือเรื่องราวของประเพณีการแห่นาคโหดเอาจับดีๆนะนาคเติ้นเด้อ
ขอบคุณพี่หญิงด้วยครับผม
จับดีๆนะพี่นาคเอา เอาพอจบแล้วน้ำเขาบวชได้เลย
บุญแห่นาคโหดมีหมอลำมาเสพมางานทุกปีพี่น้องครับซึ่งปีนี้คณะเจ้าภาพให้ความไว้